สวัสดีคนกันวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ มันอยู่กันในเกมเออ เกมขับเรืออะไรแล้วนะครับเกมนี้เนี่ย มันบอกไว้ว่า คือไอไอเนี้ยนั่นมันจะเป็นรูปแบบชื่อคนไทยนะครับ ผมเห็น คนเขาพิมพ์ว่าภาษาไทยด้วย นี่นะครับอันนี้ คือเราขี่ได้ครับไปอยู่กับเรือเพื่อนได้ นี่อย่างนี้นะ แต่จะน่าลำบากหน่อยนึงถ้ากระโดดแล้วมันกระเด็นไปนะ ก็น่าลำบากมาก โอ้เรือนั้นกำลังจะถูกตรงที่ครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ขับเลยพี่ก่อนขับเรือดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ชนอยู่เดี๋ยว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 น้ำทะลุเข้ามานะ แล้วมันจะชนเหมือนไททานิกนะครับอืมชนไปดิ นี่บอกแล้วไงว่าห้ามชนเนี่ยฮะ เป็นไง แกไม่รู้สิสิที่แกรู้เหรอ โอ้นี่พังเปล่านะครับ อ่านี่มันพลังจริงด้วยโอ้ ไม่ดูให้เลย อุตส่าห์จะ เป็นนักเรือที่ดี เราไม่สามารถสปอร์ตได้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้เรือเพื่อนต้อง ต้องให้ล้อเพื่อน เรือจมก่อนนะ เนี่ย คือผมไม่ได้ขับเรือเจ๊ ไม่เหนื่อยใจ อะไรที่ใหญ่ดีครับขับเลย ร้อยไปแล้วโอ้ยก็จะได้ขับเรือสักทีเนี่ย เอออย่า อย่าขับเรือนะขับเรือปุ๊บเนี่ย จื้อขับเรือ ใช่ไหม อ่าเจอแล้วขับเรือกันเตือนถอยหลังถอยหลังถอยหลังตีเออ แต่เรือไม่จมนะครับ มาแล้วจ้า เรือแตกไปดิเออ มันมีมันเลยเปิดใต้นะ ถ้าตอนเปิดเนี่ยปิดเกมเลยนะ ไปเล่นแล้ว โอ้เกาะแต่ไม่หมดเลย โอ้มันให้ไปทางนั้นว้าวเราจะไปทางนั้นจ้า อยู่ดีๆ ผมก็ไปทางนั้นได้เฉย ฮีกูเสียดายอ่ะ จะมานั่งเรือนี้ แต่ แต่ดีอยู่เพราะรอดออกมาจากภูเขาน้ำแข็งได้ เดี๋ยวนะ มันเรือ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 แบบกันหรือเปล่า วะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเรือละแบบหรือเปล่า หรือเปล่าหรือว่าแบบแบบคนไทยอะเฮ้ยเฮ้ยเราเข้าใจเลยนะ เดี๋ยวนะอยู่ตรงนั้นอยู่เหรอ ผมก็ไม่รู้นะครับถ้าโดนปุ๊บเรือพังปั๊บเลยนะเสียดายอะ จริงๆก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะเฮ้ย ถ้ากด speed มันเร็วๆขึ้นนะเนี่ย มันเร็วขึ้น แล้วก็ ชนไปดิ แต่เรื่องแล้วแต่เรือมันจะล้มอ่ะ โอเคนะคะเราบานตรงนี้กันก่อน โอ้อ๋อเป็นที่จอดเป็นที่เออ จอดคน ที่รู้ รู้ว่ามันจอดมาทางนี้โอ้โห แล้วว่าอะไรมันมีตรงนี้ด้วย มันเป็นที่ teleport นะครับแต่หาไม่เจอก็เลยมาตรงนี้แทนว้าวมาตรงนี้ โว้ เรือสวยจังเลยโอ้โอ้โห กอด speedrun นี่ไงนั่งตรงนี้โอ้ในสุดฉันก็ขับเรือไม่ทีนี้สักทีเออเดี๋ยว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 แป๊บนึงพี่ อย่าเพิ่งล้มนะจ๊ะ เป็นแค่จับให้แกล้งเพื่อนก่อน เออ นี่ เอ้ยอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง ก็เลยเลยเลย วิสปีดเออ เออ คนไม่ดี เรือพัง เอ้ยช่วย คิดมาแย่งเรือฉันเหรอแกไม่มีสิทธิ์มาแย่งเรือฉัน เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวโอ้โห ว่าไปไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบเกือบ โห เกือบปิดเตอร์โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่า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  อย่าอย่าชน อย่าชนนะเอออย่าชนดิ มันเลื่อนไงอ่ะ เอ้ยมันเล่นยาก ต้องอะไรไททานิก อ๋อไม่ใช่มันคือเรือของคนที่ โอ้ปล่อยได้เลยเหรอ โอ้ยอันนี้อันนี้ทำมาดีมาก ไม่ว่า โอ้มันกระเด็นเลย ขยับขยับเดี๋ยวก็ โอ้ อ๋อ เอ้ย โอ้ยจับโอ้ย เดี๋ยวนะ กระเด็นปุ๊บ ไม่จะได้ใช่เหรออ๋อมันกระเด็นไปข้างหลังเฉยๆว้าวว้าว เราใกล้ไปถึงแล้วว้าว ในที่สุดฉันก็ไปถึงสักทีหนึ่งแต่เดี๋ยวนะ ว้าว เรือพังเลยว้าว โว้ เรือเลยพังเลยว้าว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 ซิตี้ เออนี่ซิตี้โอ้โหซิตี้โลคอยมาครับไททานิก เอเนจี ไททานิกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนลงไปก่อน แค่บังคับตรงข้างหน้า โว้ตรงนั้นมันเมืองเลยอะตรงนั้นมันเมืองชัดๆโว้โว้ สี่ร้อย โอ้เร็วขึ้นเลยเว้ย เว้ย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 ไปตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมอยากไปสำรวจเออภูเขาน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่มากดูเรือก็พังแล้วก็ปิดเกมเลยนะ เรือผมพัง ยังคงไปไม่ได้เฮ้ย โว้ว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 เอ้ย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 เดี๋ยวนะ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  เกาะไหนโอ้เกาะนั้นไหน โอ้ยอ๋อนี่ไงเรือซากอันนี้มันคือเรือซากครับดู อุ้ยมันผมเจอเรือซากตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะฮะ เอาชนตรงนั้นชนตรงนั้นตรงนั้นพังไว้ดิเออ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเออ สำหรับคุณก็ได้นะ แต่ถ้าไม่จริงเนี่ยก็ไม่ต้องถามมา มีสร้างรถเทลิตัวที่สองไหมอยากดูอ่ะ น่าจะเป็นส่วนหลังนะครับ ถ้าผมจำได้ที่ผมดูหลังเนี่ย เออไอ้ตอนชนมันขาดครับเพราะว่ามันลดน้ำหนักการจมไม่ได้ ก็ต้องขาดไปก่อน แต่ปรากฏไม่ได้นะ เห็นถอยหลังไหม ลดน้ำหนักนะครับ แล้ว ก็จะถอยหลังไปข้างหน้าอย่างนี้ระบบดีนี่อย่างนี้ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ดิ เออ วะอะไรอ่ะ ซากอะไรครับ โอ้ เออมันเป็นเรือโบ๊ทนะครับบนโลโบ๊ทที่เป็นโดเชือชีพเอาไว้เพื่อ เพื่อไว้ป้องกันนะครับจะได้ไม่ตายบนในทานิกอีกต่อไป รู้ไหม เดี๋ยวนะ เราผิดที่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยถอยหลังก็เจ็บว้าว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งไป โอ้ โอ้มันเร็วมากอะ โอ้มันเร็ว โอ้ก็จะมาถึงตรงนี้ได้นะ โอ้ย เรือ อ้าวมันชนเลยอะ ไม่ ทำอะไรเนี่ย โหมันเรือกูโอ้ เอออ้าวยังไปได้อยู่เหรอ สิ ว้า กำเรือไททานิกกำลังจะจม มาดิ รถรถรถก่อน เออ โอ้ เต็มเลยโอ้โห เออแต่จริงๆมันก็มีเศษ เศษซาก ทางน้ำแข็งเลยนะจะไม่ได้ น่าจะเป็นเออ เออ ทำอะไรครับ มันก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ ไป อย่า ยังเปิดได้อยู่ยังเปิดได้อยู่คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ครับ คอนเซ็ปต์ ว้าวมีไฟ
The sun is sleeping quietly. Once upon a century, wistful oceans calm and red, ardent caresses laid to rest. For my dreams I hold my life for wishes. I behold my nights, the truth at the end of.
ว้าวว้าวว้าวเร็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 ว
Go down with the sun, sleeping, weeping with you. Sorrow has a human heart. From my God it will depart. I'd sail before a thousand moons, never finding where to go. Two hundred twenty-two days of light will be desired by a night. A moment for the poets play until there's nothing left to say. I wish for this night time to last for a lifetime. The darkness around me, just of the solar sea. Oh,
โอเคพอเถอะปิดเกมไป